สวัสดีค่ะในวิดีโอนี้นะคะพิมจะมาโชว์วิธีการรีดน้ำเหลืองนะคะออกจากช่วงช่วงใบหน้านะคะเพื่อให้ใบหน้าผ่องใสเรียวเนียนสวยงามไปนานๆนะคะพิมได้เทคนิคการนวดแบบนี้นะคะมาจากตอนที่ไปงานของ GoodSkinLabs นะคะเพราะว่าเขาเปิดตัวเจ้าอันนี้นะคะ Circleplex ทู นะคะเป็น eye cream สำหรับกลางวันนะคะคือฝาด้านขาวแล้วก็กลางคืนฝาด้านสีน้ำเงินอันนี้ทีนี้พิมเห็นว่าเออมันน่าสนใจเนี่ยก็เลยอัดวิดีโอมาด้วยนะคะแต่ทีนี้ในวิดีโอเนี่ยเสียงอาจจะไม่ชัดหรืออะไรไงหรือเปล่าพิมก็เลยแบบว่าเอามาทำให้ดูนะคะชัดๆตรงนี้แล้วก็แปะวิดีโอที่ถ่ายจากตัวงานนี้ไว้ให้ตอนท้ายวิดีโอด้วยเพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากทราบติดตามได้เลยพูดถึงข้อมูลสรุปกันง่ายๆก่อนนะคะก็คือจะเป็นการรีดน้ำเหลืองออกเนื่องจากว่าเลือดลมของเราเนี่ยมันเดินโอเคอยู่แล้วแต่ทีนี้เนี่ยน้ำเหลืองเนี่ยมันจะไม่มีตัวมาผลักเพราะฉะนั้นนะคะก็เลยจะต้องช่วยเขาบ้างแบบว่าให้มันออกไปนะคะหมุนเวียนบ้างนะคะทีนี้การทำเนี่ย ผู้เชี่ยวชาญก็จะไว้ว่าไม่ได้ต้องทำยิ่งมากยิ่งดีนะคะให้ทำท่าละประมาณ สามถึงห้า ครั้งแล้วก็ความแรงในการกดมือลงไปบนผิวหนังเราเนี่ยให้รู้สึก firm นะคะไม่เบาเกินไปไม่หนักเกินไปบางคนกดจนแบบว่าผิวเป็นรอยแดงนะคะขณะที่กดนะคะเพราะนั้นก็คือทำต่อเนื่องกันได้เลยนะคะมีไม่กี่ท่านะคะพิมพ์เองลองจับเวลาดูแล้วเนี่ยอย่างมากไม่เกินหนึ่งประมาณหนึ่งนาทีครึ่งเท่านั้นเองนะคะมาเริ่มกันเลยค่ะท่าแรกนะคะก็คือเอามือวางที่หลังหูตรงนี้นะคะประมาณนี้แล้วก็กดให้รู้สึก firm นะแล้วก็ลูดลง นะคะจะมาจบตรงช่วงประมาณกระดูกไหปลาร้าตรงนี้นะคะ รูดประมาณสามครั้งทีนี้สำหรับตัวพิมพ์เองเนี่ยพิมพ์ก็จะ เอ่อบางทีไม่ได้ทำต่อเนื่องกันทั้งหมดนะคะคือทำแล้วก็ทาครีมไปด้วยแล้วก็ระหว่างที่รอครีมตัวนั้นก็นวดบางจุดอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันทำให้ไม่เสียเวลาดีนะก็คือท่าแรกท่านี้นะคะจากนั้นเนี่ยท่าต่อไปจะเป็นจากข้างบนลงล่างจะเป็นหน้าผากนะคะให้เอานิ้วนะคะแบบนี้วางไปบนตรงกึ่งกลางนะคะแล้วก็ลูด นะคะแล้วก็ลงตามแนวเดิมมาจนถึงไหปลาร้านะคะ สามถึงห้า ครั้งค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณปกติว่าทาครีมรอบเดียวจบหรือไม่ก็ไม่ได้ทาหลายขั้นตอนเลยมากมายนะคะก็ทาจนเสร็จก่อนก็ได้แล้วก็ค่อยมาเอ่อทำขั้นตอนการรีดน้ำเหลืองแบบนี้นะคะ จากนั้นมาถึงรอบดวงตานะคะจากรอบดวงตาเนี่ยคือให้วนแบบนี้ พิมพ์แนะนำว่าขั้นตอนนี้เนี่ยคุณทา eye cream ก่อนจะ work มากๆมันจะได้แบบว่าไม่มีการดึงรั้งนะคะการทำแบบนี้ทุกขั้นตอนเนี่ยคือผู้เชี่ยวชาญบอกว่าคุณพยายามหลีกเลี่ยงการดึงรั้งผิวหนังคือเรียกว่าทำให้กำลังรู้สึกพอดีพอดีไม่ใช่ทำเสร็จแล้วรู้สึกตายแล้วผิวเหี่ยวย่นมากยิ่งขึ้นนะคะถ้าถัดไปเอามือชนกันแบบนี้นะคะแล้วก็กดที่ ตรงนี้ สักสามสี่วิอะไรประมาณนี้ค่ะแล้วก็ยกขึ้นแล้วก็มากดตรงนี้ ท่านี้จะช่วยยกมุมปากนะคะ แล้วก็ลงมา อย่างนี้นะคะประมาณ สามถึงสี่ ครั้ง อ่าก็เสร็จท่านี้แล้วนะคะท่าต่อไปคือจะเป็นการนวดตรงช่วงจมูกนะคะ ก็จะเป็นนี้ ปีกจมูกนะคะเสร็จแล้วก็ตรงสันจมูกแบบนี้ ถูอย่างนี้เลยค่ะแล้วก็รีดออกด้านข้าง แล้วก็ลง นะคะสำหรับท่านี้ทำครั้งเดียวเสร็จแล้วเนี่ยก็จะอาจจะมีใครที่ทาครีมตรงช่วงคอนะคะก็สามารถที่จะใช้วิธีนี้ค่ะรูดขึ้น เป็นอันเสร็จขั้นตอนนะคะอย่างรวดเร็วนี่ขนาดพูดไปด้วยทำไปด้วยนะคะใช้เวลาทั้งหมดประมาณสามนาทีถ้าเกิดคุณทำเองที่บ้านทำเป็นประจำทุกวันเนี่ยค่ะพิมเชื่อว่าอาจจะใช้เวลาสักประมาณแค่หนึ่งนาทีครึ่งนะคะผสมสารกับการทาครีมคุณไปเลยค่ะเอาละค่ะสามารถแบบตอนนี้นะคะก็ไปติดตามชมวิดีโอที่ถ่ายมาจากในงานนะคะขอบคุณมากนะคะที่ติดตามชมวิดีโอนี้กันจนจบค่ะแล้วเราเจอกันในวิดีโอหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
เนี่ยมันก็จะเกิดการบวมขึ้นมานะคะ ทีนี้เราก็จะไล่ของเสียออกจากใบหน้าแล้ว อ่าที่แรกที่เรารู้แล้วคือเยอะที่สุดคือบริเวณต่อมน้ำลายเนี่ยค่ะ อยู่ใต้ใบหูนะคะ บริเวณตรงนี้เลยลองจับดูนะคะ ค่ะลองสัมผัสดู แล้วก็อ่ามันก็จะทอดลงไปตามกล้ามเนื้อคอค่ะเนี่ยตรงนี้บริเวณนี้ก็จะมีต่อมน้ำเหลืองอยู่เยอะนะคะ แล้วก็จนมาถึงบริเวณเหนือกระดูกไหปลาร้านะคะ ก็เราจะค่อยๆไล่ของเสียออกไปในบริเวณดังกล่าว แล้วก็วงจรในการไหลของน้ำเหลืองเนี่ยค่ะ จริงๆแล้วคือไหลจากกลางใบหน้ามาขอบใบหน้า แล้วก็ลงมาที่ต่อมน้ำเหลือง เดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มกันเลยนะคะ ก่อนอื่นเนี่ยเราต้องเตรียมใบหน้าให้เรียบร้อยก่อน เมคอัพเอาออกก่อนนะคะ อันนี้เป็นการสมมุติอ่าเราจะต้องลงบนใบหน้าที่สะอาด แล้วก็ใช้ครีมที่มีประสิทธิภาพนะคะในการที่จะลงไปในบนใบหน้าจะมากหรือจะน้อยเนี่ยต้องดูตามความเหมาะสมค่ะ คือผลิตภัณฑ์แต่ละชนิดเนี่ยมีความแตกต่างกัน
ค่ะ
ทางที่ดีเนี่ยไม่ใช่ว่ายิ่งมากยิ่งได้หรือว่าจะประหยัดอะไรเงี้ยนะคะ ก็คือเมื่อเรานวดไปเนี่ยเราจะสัมผัสได้เลยว่ามันกำลังพอดีลูดไปเนี่ยไม่ได้เกิดการถูไถบนใบหน้าก่อให้เกิดริ้วรอยต่างหากนะคะเริ่มต้นจากท่าแรกค่ะ เราจับตรงนี้เลยนะคะ เราดันเอาเอาน้ำน้ำเหลืองเนี่ยค่ะค่อยๆไหลลงไปตามทางของมันแบบนี้
คุณผู้ชมของดิฉันเป็นคุณผู้ชมที่ดีมากค่ะ ทำตามสู้ตายสุดฤทธิ์
ทำตาม นะคะ
ค่ะ
แล้วจะเห็นความเปลี่ยนแปลงนะคะ แล้วก็ทำอย่างเงี้ยประมาณสามครั้ง
อืม
ถ้าไม่ใช่ว่ายิ่งแรงยิ่งได้ ทำสุดชีวิตจนต่อมน้ำเหลืองโตนี่ไม่ใช่นะคะ ถ้าคุณรู้สึกเจ็บเนี่ยแสดงว่าคุณต้องเริ่มผ่อนแล้วค่ะ ประมาณสามครั้ง แต่ถ้าสมมติว่าเรารู้สึกว่าอุ๊ยตายแล้วแบบถ้าทำยิ่งทำหลายๆครั้งได้มากก็ยิ่งดีไม่ใช่นะคะ ปริมาณในการทำเนี่ยต้องพอเหมาะ ถ้าต่อไปนะคะ เราจะเริ่มไล่จากบริเวณข้างบนก่อนค่ะ เอามือกดนะคะ บริเวณหน้าผากค่ะ กดให้มันเป็นแนวแบบนี้ ไม่เป็นอย่างนี้นะคะ เป็นแนวแบบนี้แล้วเราลาก
เอ่อระวังเห็นรอยเล็บด้วยนะคะ
ค่ะ
อย่าจิกหน้าผากตัวเองนะคะ
ระวัง ระวังเล็บนะคะ แล้วก็ค่อยๆลากลงมาค่ะ ให้น้ำเหลืองก็ค่อยๆไหลลงมาสู่ต่อมน้ำเหลือง เป็นการเร่งการขจัดสารพิษในร่างกายค่ะ ประมาณห้าครั้ง
อันนี้ก็ถือว่าเป็นรอบเย็นก่อนก่อนคืนนี้นะคะ ก่อนกลับไปดูแลจริงๆคืนนี้นะคะ
นะคะ สมมุติว่าเราครบห้าครั้งแล้ว ต่อไปเราจะไปเริ่มตรงบริเวณรอบดวงตา รอบดวงตานี้ต้องบอกก่อนว่ามันเป็นส่วนที่บอบบางมากเลย เราจะใช้นิ้วที่ยาวกว่าในแรงในการกดเนี่ย เราจะกดน้อยกว่า นิ้วที่สั้นกว่านะคะ ลองดูนะคะ ที่หางตาค่ะ ค่อยๆเลื่อนนะคะ เข้าไปที่หัวตา ไปตามคิ้ว โค้งคิ้ว ลงมา กลับมาที่หัวตาอีกครั้งหนึ่ง แต่คราวนี้ปาดออก ลากกลับมาสู่บริเวณเดิมค่ะ กลับมาสู่ท่าเดิม เดรนมันออก เหมือนเดิม ประมาณสามครั้ง อย่างเบามือนะคะ เข้า แล้วก็ลูดไปตามคิ้ว แนวคิ้ว กลับมาใต้ตา กลับออก แล้วก็ กลับเข้าสู่ต่อมน้ำเหลืองเหมือนเดิม ประมาณสามครั้งเช่นเดียวกันนะคะ แล้วจริงๆแล้วถ้ารอบดวงตาเนี่ยก็หมดละ แต่ เราก็นะคะแถม เราต้องแถมกันนิดนึง
วันนี้น่ารักค่ะแถมหลายหลายส่วนเลยล่ะค่ะไม่แถมส่วนเดียวด้วยพี่จุ๋มเนี่ย
ค่ะ ใช่ค่ะบางคนเนี่ยพออายุมากขึ้นเนี่ยค่ะมุมปากจะเริ่มตก ทีนี้เราก่อนที่มันจะตก คือพวกเรานี่ยังไม่มีใครตกเลย แต่เราก็จะต้องป้องกันไว้ก่อนใช่ไหมคะ
ซ่อมล่วงหน้าใช่ไหมคะ
ซ่อมล่วงหน้าก่อนนะคะ เราจะต้องบิวให้หนาแน่นยิ่งขึ้น เรากดจุดค่ะ เราจะกดจุดตรงนี้ง่ายมากค่ะ เอามือชนกัน แล้วก็กลับเข้ามาหาตรงบริเวณใต้ริมฝีปากค่ะ กดลงไปนะคะ อย่ากดแรงเกินไป แล้วก็อย่าเบาเกินไป ถ้าเบาเกินไปไม่ได้ผล แต่ถ้าแรงเกินไปจนถึงฟันโยกฟันถอนก็ไม่ได้ผลเหมือนกันนะคะ กดกำลังพอดีให้เรียกเลือดลมนะคะ กดขึ้น แล้วก็ขึ้นมาที่มุมปากยกขึ้นนิดนึง แล้วก็มาข้างบนกดอีกครั้งหนึ่ง นะคะ แล้วก็กลับลงมาโดยที่ไม่ต้องไปถูหรือไปจับอะไรทั้งสิ้น ท่าเดิม ยกขึ้น แล้วก็กด ประมาณสามครั้งนะคะ เราจะปล่อยจมูกเอาไว้เฉยๆก็ไม่ดี เราเอาสักนิดนึง เพื่อที่จะ
แถมต่อไปค่ะพี่ค่ะ
เรียกให้ เลือดลมนะคะไหลเวียนดีขึ้น การที่เลือดไหลเวียนมาหาบริเวณนี้ มันจะทำให้เป็นการเติมออกซิเจนแล้วก็อาหารให้กับผิวใช่ไหมคะ เราก็ทำการถูบริเวณปีกจมูก สามสี่ รอบ จากนั้นค่อยๆเลยมาถึงตรงบริเวณดั้งจมูก แล้วก็สองนิ้วค่ะ ที่ยาวๆ ลากมา ผ่านมา ลงมาที่ท่าเดิม
อืม
ค่ะ เป็นอันว่าจบสิ้น ทีนี้พอเราเหลือไว้ทำไม ถ้าเรายังมีครีมที่มีประสิทธิภาพดี เราปัดขึ้น ทุกๆวัน ใบหน้าก็จะเรียวสวย ก็การนวดแบบนี้นะคะ ก็จะช่วยคืนความสดใสให้กับผิว ก็เราจะดูสดชื่นสดใส ไม่อิดโรยแม้เราจะมีน้อยนะคะ แล้วก็ทำให้ปรับปรุงกล้ามเนื้อบนใบหน้า ให้มีความ ยืดหยุ่นแล้วก็เปล่งปลั่งสดใส
อ่า ในบอกให้นวดรอบดวงตาพี่จุ๋มจัดให้หมดเลยไปจนถึงคอเลยด้วยนะคะ คุ้มมากจริงๆเลยทีเดียวอ้าวเราพูดกันแล้วนะคะว่าวิธี